สงครามกลางเมืองคาสเตล สงครามที่รุนแรงที่สุดในหมู่ชาวซาการ์ดทหารรับจ้างชาวซาการ์ดถูกว่าจ้างโดยทุกฝ่ายเพื่อเป็นกำลังทางการทหาร ในระหว่างการต่อสู้ W ได้สละชีวิตของตนเพื่อเพื่อนร่วมทีม จากนั้นสาวน้อยคนหนึ่งก็รู้ศพ และตามไปสมทบกับเพื่อน W ฮอนเนอร์และอีเนส หลังจากตบจูบตบจูบทั้งสามคนก็เริ่มไว้ใจกันและกัน เธอต่อสู้ร่วมกับทั้งสอง และหมดสติลง เธอตื่นขึ้น ที่กองบัญชาการเคลื่อนที่ของบาเบล และที่นี่เธอได้พบกับพระองค์ท่าน เทเรซาเธอเปิดใจผูกพัน อบะอู ถึงขนาดที่เธอพยายามถ่ายรูป แอบถ่ายรูป แล้วก็รู้จักกับตัวประกอบอย่าง อาเมีย ด็อกเตอร์ คาลซิส ไม่ใช่คนสำคัญอะไรหรอก ต่อมาเทซ่าถูกสังหารในปฏิบัติการ ที่สั่งการโดยเทเลซิสและด็อก เธอคิด ดังนั้นเธอจึงเริ่มไล่ฆ่าคนที่เกี่ยวข้อง โดยเข้าร่วมรียูเนียนเพื่อหาข้อมูล เธอออกจากรียูเนียนพอโลสไอแลนด์เพื่อที่สืบต่อเจตนาของพระองค์ท่าน แต่มึงยังอยู่ในแบ็คลิสต์นะด็อก ตบทารูล่า จบเนื้อเรื่อง EP 8 หลังจากความวุ่นวายในวิกตอเรีย คาลซิส เป็นห่วงไฮดี้ตัวน้อย เลยขอ W คอยดูให้หน่อย แลกกับข้อมูลบางอย่าง หลังจากนั้นเพื่อนเก่าอย่างฮอนเทเลอร์เข้ามาทักทาย ตานายหายไปไหนอ่ะอีเนสตายแล้ว อีกแล้วเหรอ หลังจากเกิดกันกระชับมิตร แอสคารอนก็มีทั้งสอง เธอโผล่มาช่วยหนอแมว หลังจากโดนเทเลซิสฟันปังตาย พอแคลได้สติ เธอก็ยัปปี้ยัปปี้ บางครั้งฉันก็เหนื่อยนะ ต้องคอยเปลี่ยนแปลงอะไรอะไรในเงามืด บางครั้งก็สำเร็จหรือไม่ก็เป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดในตอนนั้น กูไม่ได้อยากรู้เลย อีเนสชอบเล่นมุก มุกที่ว่าตัวเองตาย ตายทั้งเป็น <laughs> แต่พอตัวเองจะตายจริงๆเธอกลับใจสงบแปลกๆ ตายหรือยังฮอนนี่ฝังเลย กูยังไม่ตายเฮียไม่มีแผนที่ดีกว่านี้แล้วเหรอหลังจากทั้งสามก็อยู่พร้อมหน้ากันอีกครั้ง ทั้งสามหลบหนีออกมาจากเขตสงคราม เป็นร้านตัดผมกลับมาตบวิช แต่ดันกลับเป็นแค่ภาพติดตาที่ทั้งสามโดน ทั้งสามเลยเดินทางไปยังที่ท่าจอดยาน แต่บิวโดนแซวเรื่องเทเรซ่า น้อยใจและแยกออกไป หลังจากนั้นไม่นานเธอก็โผล่ไปหาน้องตุ๋ยครบทีม ช่วยงานผนงผนึกอะไรนั่นหนอแมวส่งสามเกลอไปภารกิจฆ่าตัวตาย ก่อนสงครามเริ่ม W กับฮอนเดอร์มีปากเสียงกันนิดหน่อย โดยฮอนนี่แทงตรงๆว่าเทเรซ่ามีความหมายอย่างไรกับเธอ ทำไมเธอถึงไม่ฆ่าปากหมานี่วะ เพราะฉันไม่ได้หลอกตัวเอง เธอพูดอะไรไม่ออก ก่อนจะหนีไปสงบสติอารมณ์ พอสงครามเริ่ม ทั้งสามต้องตีไปตบอสุล่า หลังจากนั้นก็นั่งคุยกันต่อตามภาษาเพื่อนเก่า ว่างๆก็ไปตบแซงกินัสเอาแวมไพร์ต่อ ไม่ใช่ตัวเอกเลยนะเธอวางแผนจากประตูนี้ทำคีลอฟเพราะระเบิดที่ได้มามันเหลือนะ <laughs> สปอนดี ระหว่างเก็บข้าวของ เธอก็คุยกับอีเนสว่าได้เวลาจบเรื่องนี้สักที แต่ฮอนที่ขับยานดีเกินไปหน่อยเลยตก ทั้งสามอยู่เฝ้ายานเพราะตัวประกอบต้องเดินเรื่องอะนะที่บอก W ขอให้ไปช่วยกำจัดแมลงในถ้ำแต่มีกันเยอะเกิน เลยหนีสิ แต่หนีแต่มาเจอแจ็คพอตเธอเจอเข้าคอนเฟสเซลุส เธอระเบิดแม่ง และเปิดประตู นิมิตพาเธอย้อนอดีตทบทวนตัวเอง เธอรู้อยู่แก่ใจว่าเทเรซ่าตายแล้ว และไม่มีสิ่งใดที่เธอแก้ไขได้ ไม่ว่าเธอจะทำลายหรือนำพาความสุขกลับมา เทเรซ่าก็ไม่อยู่ด้วย ตรงนั้นเฮียอะไรวะเนี่ย คิงเอ็กโคน่ะ เธอเพิ่งจะได้ยินเสียงกระซิบสุดท้ายของเธอ ฮ่าฮึมบาย เดี๋ยว เอานี่ไปด้วยสิ เอาของวีรบุรุษ เขาโลบกันหน่อยสิ ด้วยอาวุธและชุดใหม่ เชียเราน่าจะคุยกันบ่อยกว่านี้นะ ใช่ใช่ เธอเข้าไปช่วยอีเนสตบเมเฟียส แล้วถอยกลับมาตั้งหลัก เธอขับคีล้อไปชนกับยานแม่ เธอโดดลงไปกับน้องตุ๋ย ด็อกแดก และแมวเหมียว เธอไปกับด็อกและมอนทิส พูดปรับความเข้าใจกันนิดหน่อย ก่อนที่จะไปปากกับนักฆ่าหน้าคุ้นเธอคิดถึงอดีต ที่เธอเคยให้โอกาสมันเลือก แต่เขาก็ไม่พูด ไม่หนี ไม่แม้แต่โยนระเบิดออกเพื่อรักษาชีวิต กลับพูดแค่ว่า ดีแล้วเธอควรหนีไปนะ เธอเลยไม่ลังเลที่จะระเบิดใครก็ตาม ที่แต่งตัวดำๆเพิ่งส่องเข้าไปในห้องจ่ายพลังงาน W ก็เริ่มระเบิดโน่นทีนั่นที น้องตุ๋ยอยู่ไกลเป็นโลก็รู้ว่านั่น W ให้ตามไปสมทบเพราะบทเธอตบเลวาเนลอะนะ หลังจากอาเมียมาถึงเลวาเนลเสร็จ เธอมองไปยัง W เออ ไม่ต้องมองมา กูพยายามระเบิดมาแล้ว แคลก็โผล่มาข้างหลัง W เลวาเนลก็เริ่มพูดภาษาซาการ์ดหัวใจจะวาย กูจะฆ่ามึงให้ดับดิ้นสิ้นใจ เธอขอให้อาเมียเปิดรอยแยกข้างในนั้นเธอเดินผ่านช่วงเวลาในความทรงจำของเธอ ทุ่งหญ้า พายุฝน แดนรกร้าง ป่าที่หนาวเหน็บ ทะเลทราย ค่ายร้าง เธอไปทุกที่ ที่เธอคิดจะได้เจอ อารมณ์ต่างๆ เธอยอมรับหลับตาลง เธอไปโผล่ที่เตาหลอมวิญญาณ ได้เวลากูซัดหน้ามึงแล้ว เธอโดดไปดึงแกนพลังงานออก และภาพก็ตัดไป เธอตื่นขึ้น และบ่นเรื่องอาวุธของเธอพัง แต่อาวุธของเธอหลอมรวมความพลังงานและการตัวดีที่สุดในเกมกลับมาก่อน เธอเห็นอะไรมาเยอะเลยจะมาเคลียร์กับด็อกให้จบๆตรงนี้ แต่ไม่ทันจะปูด อาเมียก็โดนกัดก่อน เธอทำมันนะด็อก นายคงไม่รู้หรอกว่าวันนี้มีความหมายแค่ไหน มันจะทำให้นายตกอยู่ในอันตราย ไม่ นายต้องจำให้ขึ้นใจนะ
Condition stable.
ขอโทษนะ ที่นายต้องทุกข์ทรมานอีกแล้ว จับมือฉัน อย่าทิ้งกันไว้แบบนี้สิ นายก็คงรับไม่ได้เหมือนกัน เป็นไรไปเหรอ ทำไมมองด้วยสายตาแบบนั้นล่ะ Priestess ฉันรักสคาดิและอยากให้คลิปวักเล่น ฉันเคารพการตัดสินใจของนาย แต่สิ่งหนึ่งที่ฉันมั่นใจ ไม่ว่านายจะสับสนในความสมเหตุสมผลต่างๆ คำตอบของคำถามที่นายตามหามาตลอด ฉันจะอยู่ตรงนี้ ไปเถอะ ไปตามหาคำตอบ ฉันอวยพรให้นายสมหวัง และเมื่อทุกอย่างสงบลง เราจะอยู่ข้างๆกัน อีกครั้ง
ในระหว่างนั้น W กับโลกิสอยู่ที่ทะเลออริจิเนียมโยนระเบิดเล่นกันรอตัวประกอบอยู่อ๋อมาแล้วเหรอ
ไปออกจากนี่กัน W ระเบิดนู่นนี่และไอ้ทองทองนั่นก็ออกมา โลคิสอยู่สู้ให้ ที่เหลือก็ปีนหอคอย
ไหนอะเทซ่า
ครับ W ลองระเบิดไอ้แท่งๆแต่จำนงของเทซ่าแล้ว อาเมียมองไปที่เงาของตน เธอโตขึ้นนะอาเมีย เธอไม่ใช่เทซ่าทำไมถึงคิดอย่างนั้นล่ะ เพราะเทซ่าไม่มีทางทำอะไรอย่างนี้ พูดเถอะองค์ท่านพอเห็นใบหน้านั้นแล้ว พูดคุยไม่ออกเลย ไง W รู้ไหมพระองค์ ฉันคิดถึงร้องไห้เสียใจแค่ไหนเพราะคิดถึงท่าน เพราะงั้นกูถึงต้องเอามึงลงไง งั้นเหรอ สิ่งเดียวที่ฉันต้องทำคือปกป้องชาวซาการ์ดหอคอยนี้จะพาเราไปยังจุดสูงสุดของโชคชะตา ฉันอยากจะให้เธอเห็นมันนะอาเมีย
ไม่อะ
มงกุฎดำโผล่ขึ้นบนหัวน้องตุ๋ย W กระซิบน้องตุ๋ยให้ส่งเธอไประเบิด ไม่คุยกับต้นตอตรงๆเผื่อจะแก้ไขอะไรได้
ไม่อะ
อาเมียเลยเข้าไปย้อนอดีตให้ยอมรับที่เป็นราชาแห่งเหล่าซาการ์ดออร่าของเทซ่าหายไปเพราะไฟแห่งการชำระล้าง ตัวตรงหน้าเริ่มที่จะสูญเสียพลัง ไม่ว่ายังไง เธอก็ยังคงจะรักผู้คนเหล่านั้น บางทีเธออาจจะเหมาะกับมันก็ได้นะ ฉันไม่คิดว่า เธอต้องแบกรับมันไว้ขนาดนี้ ช่วงเวลาดีๆที่ฉันจะคอยอยู่เคียงข้างเธอ ขอโทษนะ ที่ฉันรักษาสัญญานั้นไว้ไม่ได้ อาเมีย ขอยืมมือหน่อย ฉันไม่อยากจะมาคิดเสียใจภายหลัง อย่างน้อยขอให้ได้ลองคุยหน่อยเถอะ เธอแข็งแกร่งขึ้นนะอาเมีย ความอบอุ่นของไฟนั่น ไฟที่ลบล้างมลทิน ฉันภูมิใจนะ มาเข้ามาใกล้ๆหน่อยสิ เทเรซ่าพวกเรา คำขอบางอย่างที่แต่จะทำให้เราเจ็บปวดนะ ถึงอย่างนั้นก็เถอะ หนูอยากจะอยู่ด้วยกันนานกว่านี้ ถึงแม้ฉันจะทำให้พวกเธอผิดหวังอีกครั้งงั้นเหรอ ไม่สำคัญหรอกว่าคุณเป็นคนสำคัญของหนู เธอโตขึ้นจริงๆนะอาเมีย ฉันอยู่เคียงข้างเธอเสมอ แต่ก่อนที่พวกเธอจะไป ขอให้ได้ลา ขอประทานอภัยพระองค์ท่าน ก็หม่อม W เหรอ W กอดฉันอยู่เหรอ พระเนตรพระองค์ ร่างกายนี้เริ่มที่จะแตกสลายแล้ว ฉันรู้สึกได้นะ ว่าเธอไม่ได้ร้องไห้อยู่ W ขอประทานอภัยพระองค์ท่าน ฉันไม่ว่าอะไรหรอก เธอไม่เปลี่ยนไปเลยนะ ฉันจำได้ ตอนที่อยู่ด้วยกันที่บาเบล เธอขี้อายกว่านี้ แค่ถ่ายรูปเอง พระองค์ท่าน จริงๆนะ ฉันรอแล้วรออีก แต่เธอก็ไม่มาเลยนะ ท่านรู้แล้วถึงกับ ใช่ แอบถ่ายรูปลามกฉัน แต่ไม่คิดเลยนะ ว่าทหารคนนั้นจะโตเป็นสาวน้อยคนนี้ เธอทำอะไรได้มากกว่าที่เธอคิดเสมอ ฉันไม่ได้ขาวสะอาดอะไรขนาดนั้น และเธอก็มีค่ามากกว่าที่เธอคิด <laughs> ฉันไม่แคร์หรอกนะ ว่าจะปลอบใจกันหลอกกันอยู่ แต่ฉันฟังอยู่นะ ฉันยังติดค้างสัญญากับเธออยู่จำได้ไหม ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยว ฉันยังไม่พร้อมเลย วาสเตนจริงๆผมเข้าใจแหละ ว่าเธอเป็นซาการ์ดแต่จะไปหาหมอแล้วนั่งเฉยๆ ไม่ตรวจร่างกายไม่ได้นะผมจะตามตัวเจอ <laughs>
แล้วไหนเดี๋ยวนี้มีแฟนคลับอีก
มีแค่สกปรกคำพูดทำไม เนื่องจากคุณสมบัติเฉพาะของมัน ฝ่ายวิศวกรรม จึงได้เพิ่มภาคผนวกเกี่ยวกับอาวุธใหม่ของวาร์เดนโดยมีเนื้อหาใจความดังนี้ หากเราวิเคราะห์เฉพาะโครงสร้างและฟังก์ชันการทำงาน อาวุธใหม่ของวาร์เดนคือหน่วยขยายออริจิเนียมอาร์ระดับเบิ่มๆในสภาพที่สมบูรณ์ พลังของมันอาจเกินการควบคุมเราแน่ๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อวาร์เดนใช้มัน โชคดีที่ฟังก์ชันต่างๆได้รับความเสียหายอย่างรุนแรง พูดตามตรงเลยนะ ฉันไม่เข้าใจเลยนะทำไมได้ถึงพกขยะลอยไปลอยมา เอาไปตีหัวหมาเหรอเธอไม่ได้อ่อนโยนอย่างนั้น ข้อความต่อไปนี้บันทึกโดยโฟซัว หัวหน้าวิศวกรของแผนกวิศวกรรม เฮ้อ คนที่ลงทะเบียนอาวุธของวาร์เดนครั้งที่แล้วคงยุ่งกับการซ่อม สร้างใหม่เถอะ แต่ก็นะ มีข่าวลือมากมายเกี่ยวกับวาร์เดน เธอเป็นคนประเภทที่นำปัญหามาให้คุณ มากกว่าที่คุณจะจินตนาการได้ เอาเถอะ มันไม่ใช่เรื่องปกติ ที่เจ้าหน้าที่ที่ไม่ใช่ชาวซาการ์ดที่จะเข้าใจว่าเธอพกอะไร อาวุธใหม่นั่นเป็นเทคโนโลยีเดียวกันกับเรือเหาะที่ปรากฏเหนือลอนดิเนียม ดังนั้นเหมือนมีบรรพบุรุษชาวซาการ์ดลอยไปลอยมาข้างๆเธอ นอกจากนี้ก็ ในขณะที่เราทำความสะอาดสนามทดลอง ผู้เชี่ยวชาญด้านวัตถุระเบิดเกือบทั้งหมดของฝ่ายวิศวกรรมได้มารวมกันโดยไม่ได้นัดหมาย เพื่อพยายาม reverse engineer แรงระเบิดหลังการทดสอบ พวกเขาไม่ได้กินหญ้า ก่อนที่วากเดนจะเข้ารับการทดสอบ เราได้จำกัดปริมาณวัตถุระเบิด ที่เธอได้รับอนุญาตให้พกพาอย่างเคร่งครัด ถึงอย่างนั้นด้วยความช่วยเหลือจากอาวุธใหม่ ความเสียหายที่เธอก่อขึ้น ก็ยังคงเกินความคาดหมายของเรา ผู้เชี่ยวชาญด้านวัตถุระเบิดที่มีประสบการณ์มากที่สุดในฝ่ายวิศวกรรมบอกว่า คุณสามารถระเบิดพื้นที่กว้างขนาดนั้น ด้วยวัตถุระเบิดเพียงเล็กน้อย สามารถเป็นไปได้ทิศทางเดียวเท่านั้น เว้นแต่หนึ่งเธอสามารถคำนวณการระเบิดที่แม่นยำที่สุดได้ในพริบตา และรับฉายายอดอัจฉริยะ 2. เพื่อสร้างมาจากอากาศ หลังจากนั้นก็นั่งหารือกัน และได้ข้อสรุปไปทางข้อ 2 เรายื่นข้อเสนอให้คาวซิส โดยอิงจากหลักการนี้ โดยจะขอให้วากเดนสร้างวัตถุระเบิดจำนวนไม่จำกัดให้เรา แน่นอนว่าคาวซิสปัดตกทันที อะไรนะ คุณบอกว่าการสร้างระเบิดจากอากาศมันขัดต่อกฎฟิสิกส์งั้นเหรอ ลองคิดดูสิ มันไม่สมเหตุสมผลมากกว่าที่ W ฉันหมายถึงวากเดนจะเป็นอัจฉริยะทางด้านคณิตศาสตร์เหรอ และพบสมุดบันทึกของวากเดนที่เต็มไปด้วยสัญลักษณ์ลึกลับและรหัสแปลกๆ ที่มีข้อผิดพลาดทางไวยากรณ์มากมาย นอกจากนี้ยังพบภาพวาดหยาบๆหลายภาพที่คล้ายกับแผนที่ ในเมื่อบันทึกเหล่านี้ มักมาพร้อมกับภาพวาดหัวกะโหลกระเบิดแผนกรักษาความปลอดภัยของโรสไอแลนด์จึงตัดสินใจตรวจสอบเรื่องนี้ด้วยเชิญฮอนเดอร์และอีเนสมาช่วยเหลือ อีเนสรีบพลิกดูสมุดบันทึกก่อนจะยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ และปฏิเสธที่จะให้ความช่วยเหลือ เลยต้องไปอ้อนฮอนเดอร์ ให้อธิบายให้เราฟัง แผนที่ 1 ระเบิดโครงสร้างใต้ดินของชาติ และฝังเทเลซิสในคราวเดียว ต้องการระเบิดเยอะๆ ต่อให้ยึดโรงงานผลิตอาวุธของเทเลซิสได้ ก็ไม่พอ เลิกแผนการ แผนที่ 2 ติดตั้งวัตถุระเบิดในจุดสำคัญภายในชาร์ดเทเลซิสมักจะอยู่ชั้นบนๆ พอเราระเบิดโครงสร้างทิ้ง เดี๋ยวมันก็ตกลงมาตาย ต้องการระเบิดเยอะอยู่ แต่เข้าไปในชาร์ดไม่ได้ ยกเลิก แผนที่ 3 ขับโดรนหลายๆลำไปทิ้งระเบิด ตอนเขากำลังชมวิว ต้องการระเบิดลูกเบิ่มๆ เดี๋ยวถามแม่ค้าก่อนค่อยว่ากัน แผนที่ 4ฮอนเนอร์บอกว่า หลังจากนี้อีกหลายสิบหน้า เนื้อหาก็เกี่ยวกับการระเบิดเทซิส แต่แค่เปลี่ยนวิธีการเล็กน้อย ส่วนหน้าหลังๆ ก็วิธีการเข้าตีค่ายทหาร รวมถึงวิธีการวางระเบิดอีกหลายร้อยวิธี และแผนฉุกเฉินเพื่อมีใครทำด็อกกู แผนกรักษาความปลอดภัยรับทราบ ว่าสมุดบันทึกเล่มนี้ ไม่ไปคุกคามอีกต่อไป เลยส่งมอบให้กับฮอนเดอร์เพื่อส่งคืนให้กับเจ้าของ อย่างไรก็ตามเขาปฏิเสธ คิดดูสิเธอนั่งคัดชื่อตัวเองตั้งหลายสิบหน้า <laughs> สงสัยจังเลยว่าได้นิสัยนี้จากใคร วาสเตนผู้นำทหารรับจ้าง ความหวังใหม่ของชาวซาการ์ด ดูเหมือนเธอจะเปลี่ยนไปมาก และการกระทำทุกอย่างของเธอ ได้รับการสนับสนุนโดยเหตุผลบางอย่าง แน่นอนว่านี่เป็นเพียงเปลือกนอกเท่านั้น เธอเป็นซาการ์ดมากกว่าชาวซาการ์ดส่วนใหญ่ ความโหดร้ายความวิกลจริตมันอยู่ในกระดูกดำ ไม่เหมือนลูกทีมของเธอ เธอไม่มีวันพูดคุยกันด้วยเหตุผล ฉันเห็นคนแบบเธอไม่น้อย รอบๆพระองค์ท่าน ในตอนนั้นนอกจากความสามารถในการต่อสู้ที่โดดเด่นของเธอ ก็ไม่มีอะไรพิเศษ แม้หลังจากที่เธอออกจากบาเบล และสาบานว่าจะล้างแค้นให้พระองค์ท่าน ฉันคิดว่าเธอถูกขับเคลื่อนด้วยความโกรธ ที่เกิดจากอารมณ์ของเธอ หลังจากนั้นคุณก็รู้นะ W หยาบกระด้างเกินไป ใช่ ต่อให้พบกับองค์ท่านอีกครั้ง เธอก็ไม่อ่อนโยนลงเลย แทนที่เธอจะระบายความอัดอั้นออกมา เธอไม่ แต่กลับแสดงอารมณ์ออกมา อย่างมีวุฒิ เธอไม่สามารถปล่อยความเกลียดชังของเธอออกไปได้ ไม่ต้องสงสัยเลยว่า เธอเอาแรงจากไหน ถึงขึ้นมาแล้วพร้อมซัด ด้วยเหตุนี้ ก็ไม่รู้ว่าเธอจะทำอะไรคุณบ้าง เธอเข้าใจถึงความสัมพันธ์ของคุณ ตำแหน่ง ไม่อาจถูกแทนที่ได้ของโรสไอแลนด์ ส่วนเธอจะเอาไงต่อในอนาคต ฉันได้ลองพูดคุยกับทหารรับจ้างจำนวนหนึ่ง ที่ติดตามเธอมาสักพัก ไม่มีใครมาจากบาเบลเลย เธอไม่เคยบอกพวกเขา เกี่ยวกับอุดมคติของบาเบล สมเหตุสมผลดี บางอย่างเหมือนอุดมการณ์เพ้อฝัน แต่พอเธอโชว์ว่า มันระเบิดได้ แววตาของเหล่าทหารรับจ้าง ก็เปล่งประกาย มีแรงที่เดินหน้าต่อไป ฉันเชื่อว่า เธอแค่ให้ความหวัง ความหวังในแบบที่เธอเคยเห็น ชนะศึก ทหารรับจ้างคนนี้กลายเป็นผู้สืบทอดของพระองค์ท่าน ผู้นำบาเบล ฟังดูตลกดีนะ แต่นี่คือคาสเตล ถ้าคุณมองจากมุมนั้น มันก็สมเหตุสมผลดีนะ เชาไปแล้วเหรอ แย่จังเลยนะ ดูจากทางที่เธอไป คงลาดตระเวนยาวเลยล่ะ สาขาที่คุ้นเคยปรากฏขึ้นปลายทางเดิน หลังจากเงียบไป2-3 วิ เธอเดินตรงมา ยิ้ม และพูดว่า เอาล่ะ ตอนนี้เหลือแค่มือกูแล้วด็อก มาดูกันว่าที่จาวพูดเกี่ยวกับฉันมันตรงแค่ไหนโดยเฉพาะส่วนที่ฉัน ไม่ไปคุกคามกับคุณ หัวข้อประวัติศาสตร์การพัฒนาของคาสเตลหลังสงครามในลอนดิเนียม การบรรยายครั้งที่2ผู้ชมไม่จำกัดระดับชั้น สถานที่โรงเรียนบาเบลคาสเตล เนื้อหาการบรรยาย ฉันชื่อวากเดน คนที่รับพระราชทานชื่อจากพระองค์ ชาวซาคาทุกคนที่อยู่ภายใต้การบัญชาของคณะกรรมการทหารมึงฟังกูนะกูไม่สนว่า มึงรับคำสั่งอะไรจากเทซิสหรือแขกในราชสำนัก ฉันยินดีที่จะประกาศ สงครามจบลงแล้ว พวกมึงแพ้ แต่พระองค์ท่านต้องการให้ชาวซากาทุกคนกลับบ้าน เพราะงั้นถ้าพวกมึงอยากมีชีวิตอยู่ เพิกเฉยต่อคำสั่งซะ เกือบลืมบอก พวกเราคือบาเบล การส่งสัญญาณที่เด็กเพิ่งได้ยินไป ถูกส่งในวากเดนในช่วงสุดท้ายของยุทธการผาเงิน สัญญาณไฟของบาเบล ถูกปล่อยขึ้นเหนือลอนดิเนียม ไม่กี่วันต่อมา นั่นนับเป็นช่วงสุดท้ายของสงคราม การกระทำของเธอ ไม่เพียงช่วยชีวิตทหารนับไม่ถ้วน แต่ยังเป็นการรักษากำลังที่จำเป็น เพื่อฟื้นฟูคาสเตล และสร้างความสัมพันธ์อันดีกับวิกตอเรีย สำหรับวักเดนเอง แน่นอนคนที่ได้รู้จักเธอ ไม่งั้นก็ ลองนึกถึงหลุมใหญ่ๆหน้าโบสถ์สิ ที่นั่นเคยเป็นศูนย์บัญชาการทางทหารสาระของการสิ้นสุดยุคแห่งฝาแฝด และเป็นสัญลักษณ์เริ่มต้นของการร่วมมือกันระหว่างบาเบลกับกลุ่มทางทหารต่างๆ และคำพูดของนายพลเมเฟียสกับคนสำคัญสำคัญรอบท่านวากเดนหัวข้อนี้ก็ออกสอบนะ
เอ๊ะ
มันต่อกันหน้าใหม่ เกี่ยวกับทหารรับจ้างที่ เธอคุ้นเคยกับค่ำคืนอันมืดมิด หรือไม่ ก็พูดได้ว่าเธอรักมันมากกว่า ในตอนที่เธออ่อนแอ ค่ำคืนอันมืดมิด บดบังเธอ ในตอนเธอหิว ค่ำคืนอันมืดมิด บดบังคมมีดเธอ ทุกคนที่สามารถออกมาจากป่าคาสเตลเลียนได้ ล้วนมีความผูกพันกับความมืด ส่วนคนที่ไม่เรียนรู้ มักจมดิ่งอยู่ในนั้น เมื่อเธอโตขึ้น เธอเริ่มสนุกกับการแต่งแต้มสี ในค่ำคืนอันมืดมิด ครั้งแล้วครั้งเล่า ที่เธอใช้ระเบิด เพื่อปิดฉากการล่าของเธอในป่า ไฟลูกใหญ่ ลุกลามอย่างรวดเร็ว เสียงร้องโหยหวน ความร้อนที่แผดเผา ทันทีที่ฝุ่นขี้เถ้าทับถม ก็ไม่เหลืออะไร นอกจากความตายและความเงียบงัน หลังจากนั้น ชาวซากาทุกคนรู้ว่าวากเดน รักแสงแรกที่ขึ้นในคาสเตลมากกว่าอะไร ในวันที่ไม่มีลมเธอจะไปยังร้านเล็กๆก่อนไก่โห่เสมอ นอนเล่น กินข้าว กลับบ้าน เธอจะค่อยๆเดินกลับ และบางครั้ง เธอยกมือขึ้น ชูสองนิ้ว ไปยังท้องฟ้าสีอมชมพู ท้องฟ้า เฝ้ามองดูเธออยู่เสมอ เธอยิ้มตอบ ที่ท้องฟ้า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ที่ไม่มีทางกลับเป็นบาเบลหรอก รู้ใช่ไหม ว่าฉันเกลียดพวกขุดเรื่องเก่าๆมาคุย ทำไมพรุ่งนี้เราไปหาอะไรมาระเบิดเล่นกัน ดีมะ
Past Algebra Road, I'm over the bridge. A minute from home, but I feel so far from it. The death of my dog, the stretch of my skin, it's all washing over me. I'm angry again. The things that I lost here, the people I knew, they got me surrounded for a mile or two. The car's in reverse, I'm gripping the wheel. I'm back between villages and everything's still.